ค่ะนี่แหละค่ะ เป็นหูฟังนะคะ นี่มีแบบมันเป็นแบบว่าไร้สายใช่ปะเขาเรียกนะคะเจ๊ฟ้าก็ไม่รู้แล้วมีสายชาร์จให้ด้วยนะคะ มีสายชาร์จให้ด้วยนะคะ นี่ อันนี้นะคะ ก็มีปุ่มเปิด ปุ่มปิด ปุ่มเปิด ปุ่มอะไรนะคะ มีข้อมูลนะคะ อันนี้เป็นของขวัญคุณสามีเอามาให้นะคะ ของขวัญปีใหม่ที่โรงเรียนเขาจัดนะคะ ยี่ห้ออะไรเจ๊ฟ้าก็ไม่รู้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าราคาเขานี่มันประมาณเท่าไหร่เจ๊ฟ้าก็ไม่รู้นะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็ตามนี้แหละนะคะ ก็มาแพงหรือไม่แพงก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ใช้งานได้เท่านี้เจ๊ฟ้าก็พอใจแล้วค่ะ อันนี้คือเป็นของขวัญนะคะสำหรับวันปีใหม่ที่ นะคะ คุณครูเพิ่นได้จากทางโรงเรียนมานะคะอย่างนี้นะคะเนาะนี่เพื่อเอามาเพิ่มเติมเสริมกำลังในการทำงานของเจ๊ฟ้าเพื่อว่าสิได้คลิปวิดีโอออกมาสวยๆให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามในเด้อจ้าเด้อฝากติดตามเจ๊ฟ้าเนี่ยค่ะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ มาใหม่แล้วก็มาเก่านะคะ ยี่ห้ออะไรอ่านเอาเองก็แล้วกันนะคะ เจ๊ฟ้าบอสันทัดเรื่องยี่ห้อจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจ๊ฟ้านะคะ พอดี คุณสามีเพิ่นได้ เพิ่นจับรางวัลนะคะเนาะอยู่ที่โรงเรียนมานะคะเจ๊ฟ้าพอดีไปแกะก่อนแกะกล่องนะคะ แกะกล่องก่อนลืมนะคะลืมว่าอาจจะมารีวิวให้กับนะคะเพื่อนๆพี่ๆได้เบิ่งกันนะคะก็เลยเนี่ยนะคะฉีกออกมาแล้วเด้อนะคะฉีกออกมาแล้วนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ได้เป็นหูฟังค่ะ โอ้ยจะแมนคักเนาะค่ะเนาะของขวัญปีใหม่ของคุณสามีจิบฝ่านะจ๊ะอันนี้นะคะ ได้มาจากที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ได้หม้อกระทะหม้อกระทะกะฟ้าวไปแกะก่อนนะคะมือนั้นก็เลยแกะแล้วก็เลยต้มข้าวเปียกให้กับ ลูกๆหลานๆได้กินนะคะอ่ะนะคะก็มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าหูฟังนะคะ เป็นแบบใดพอดีเจ๊ฟ้าก็จะไปหาสื่ออยู่แล้วนะคะเนาะแต่พอดีมาได้รางวัลก่อนนะจ๊ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับของขวัญนะคะ นะคะเนาะ ขออนุญาตวางลงข้างล่างนะพอดีโต๊ะ เครื่องแป้งนี่จ้ะก็ได้มาเป็นประมาณนี้นะคะนี่ หูฟังไร้สายหรือเปล่านี่เขาเรียกแล้วเขาเอิ่นแบบใดเจ๊ฟ้ากับบอยังไม่ทันได้สันทัดนะคะ พอดีมากเลยนะคะ โอ้โห ว่าแม่คุณหมอคนใดนี่เนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราถ้าเราใช้เราก็ต้อง สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดนะคะ เขาก็จะมีแถมมาให้เราก็มีสายชาร์จนะคะ มีสายชาร์จแล้วก็มีนี่นะคะ ที่เสียบในหูฟังนะคะนี่ที่เสียบเข้าไปข้างในนี่แหละ นี่ค่ะ ที่เสียบเข้าไปแบบนี้แหละค่ะนี่นะคะ ก็ ต้องเปิดบลูทูธเนาะนะคะ มันก็จะมีปุ่มเปิดนะคะ แล้วก็ปุ่มเร่งเสียง ปุ่มลดเสียงแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น สายชาร์จแบตเขานะคะ ฟ้าดูก่อน อันนี้เป็นสายชาร์จแบตนะคะ ตรงไหนที่เปิดชาร์จแบตเจ๊ฟ้าดูก่อนเด้อค่ะเด้อ สงสัยตรงนี้มั่งนี่ ใช่แล้วนี่ค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ สายชาร์จแบตเขานะคะเจ๊ฟ้าก็ยังไม่ได้ใช้ดูเลยนะ สงสัยแบบนี้แหละค่ะ เสียบเข้าไป เดี๋ยวนะคะ ทำไมมันเสียบไม่ได้ล่ะ อ้าว เสียบไม่ได้นะ เสียบไม่ได้นะ แป๊บเดียวนะคะ มือสั่นจ้ะ อ๋อ ได้แล้วนี่ แล้วเราก็ต้องไปหาหัวปลั๊กมันมาใส่แล้วเราก็เสียบชาร์จนะเจ๊ฟ้ายังไม่ได้ชาร์จไว้เลย ยี่ห้ออะไรเจ๊ฟ้าก็ไม่รู้นะ ยี่ห้ออย่างเนาะบัดที่นี่เบิ่งก่อนอ่านก็บ่เป็นนะคะ นี่ค่ะ ได้มานะคะ นี่ ก็ไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่ อันนี้เจ๊ฟ้าก็บ่จักนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นของขวัญที่ เพิ่นได้รางวัลมาจากโรงเรียนนะจ๊ะได้สองอย่างก็คือหม้อกระทะไฟฟ้าพอดีหม้อกระทะกับไม้พอดีก็ได้ของใหม่เข้ามานะคะ แล้วก็มาเพิ่มเติมคือตัวนี้มาให้เจ๊ฟ้านะคะ ได้ ทำนะคะนี่เนาะนะคะเนาะนะคะ เพิ่มเข้ามาอีกตรงนึงนะคะ ในการเฮ็ดคลิปวิดีโอนะจ๊ะก็สุดยอดมากขอบคุณมากๆนะคะสำหรับของขวัญปีใหม่นะนี่นะคะเนาะไม่ต้องไปหาซื้อแล้วนี่นะคะ จะได้เพิ่มเติมมาเวลาที่แบบว่าเสียงมันคอยนะคะเนาะเราก็นะคะจะได้มา ลองอัดคลิปเบื้องแล้วนะคะว่ามันเป็นจังไดนะคะ ลูกสาวสอนวิธีละ แต่ว่าเจ๊ฟ้าลืมรีวิวเจ๊ฟ้าก็เลยมารีวิวมานะคะให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ติดตามว่าเจ๊ฟ้ากับบ่ได้ร้ายดอกของขวัญเพราะว่าเจ๊ฟ้ากับบ่ได้มีหน่วยงานหยังบ่ได้เฮ็ดงานหยังนะคะ ก็เลยได้ของคุณสามีมานะคะ แล้วก็เจ๊ฟ้าก็บ่ได้ไปสังสรรค์กับเพื่อนๆฝูงๆเลยนะคะ เพราะว่าเจ๊ฟ้าก็อยู่บ้านนะคะ แล้วก็ ปีนี้มันเป็นแบบว่าโควิดนะคะเนาะโควิดรอบ2นะคะ ยิ่งอันตรายมากเลยนะคะ แล้วก็เราเน้นแบบว่าไม่ไปไหนอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปสังสรรค์ที่ไหนไม่ได้พบปะกับเพื่อนฝูงเลย ได้เจอกันแต่ในหน้า Facebook แบบนี้นะคะ หรือว่าทางไลน์ไม่ได้ไปใส่จริงๆเลยนะคะ ยังไงก็ช่วยๆกันนะคะ ในช่วงนะคะ แบบนี้นะคะเนาะนะคะ ก็ไม่จำเป็นนะคะ ก็อยู่แต่บ้านแล้วก็ที่ชุมชนเยอะๆคนเยอะๆคนพลุกพล่านเยอะๆถ้าหากว่าเราภูมิต้านทานนะคะ เราน้อยนะคะ เราก็ไม่ต้องไปในตรงนั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เจลล้างมือนะคะ ก็พกติดตัวไปด้วยนะคะ พกติดตัวไปด้วยนะคะ ของเจ๊ฟ้านี่ก็จะตั้งไว้ตรงที่โต๊ะกับข้าวนะคะ แล้วก็ให้ซื้อให้ลูกๆนะคะ เวลาเข้าไปเรียนนะคะ แล้วเจ๊ฟ้าก็จะซื้อให้ตลอดนะคะ อันนี้อย่างเช่นเจ๊ฟ้านี่ก็อุ้มหมงอุ้มหมาแบบนี้เจ๊ฟ้าก็จะอุ้มเสร็จเจ๊ฟ้าก็จะมาฉีดนะคะ เพื่อนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั่นแหละเนาะนะคะ ฟ้าก็จะฉีดใส่มือแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วงก่อนนะหน้านั้นก็จะเอาใส่แกะตั้งไว้ก็ไม่มีใครใช้นะ เดี๋ยวนี้นะคะ เริ่มละใกล้จะหมดขวดแล้วนะคะ ผ้าปิดปากแมสปิดปากปิดจมูกนะคะ อย่าลืมนะคะ เอาไปด้วยนะคะ เพื่อความป้องกันของตัวเองนะคะเนาะบางครั้งนี่ภูมิต้านทานของแต่ละคนนี่บ่ได้คือกันได้นะคะ บางครั้งนี่ลมหัวลมออกหน่อยนึงนี่ก็มีน้ำมูกมีหวัดมีไอขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะคะ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ป้องกันนะคะ เพื่อว่านะคะไม่ให้สุขภาพของเจ้าของนี่มันอ่อนแอนะคะ แล้วก็จะไม่ได้มีพิษมีภัยต่อโรคนะคะบ่มีโรคเข้ามาหาเฮาง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเป็นห่วงทุกๆท่านนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ โควิดรอบ 2 นี้นะคะเนาะ บอกเรื่องหูฟังไปฮอดโควิด ผู้ใดเจ๊ฟ้าก็ได้อะไรไปเบิดทุกอย่างเลยนะคะเนาะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ของเจ๊ฟ้าสำหรับมาทำคลิปวิดีโอนะคะ อันนี้นะคะเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับของขวัญชิ้นนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องไปหาซื้อแล้วค่ะ เป็นนะคะ สิ่งที่เจ๊ฟ้าว่าจะไปเลาะนะคะ จะไปเลาะที่ร้านขายส่งเขานะคะ อยู่ที่โรบินสัน อยู่ที่มุกดาหารก็จะเป็นอยู่ที่โรบินสันนะคะ ขายส่งนะคะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสไปนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ไปหาซื้อ แต่ได้มาแล้ว ครบครันแล้ว ไม้เซลฟี่เจ๊ฟ้าก็มีแล้วนะคะ ขาตั้งโทรศัพท์เจ๊ฟ้าก็มีแล้ว อุปกรณ์ของเจ๊ฟ้าในการทำงานนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้กับเจ๊ฟ้าด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นของชิ้นชิ้นหนึ่งสำหรับเจ๊ฟ้านะคะ สำหรับปีนี้ค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายเลยนะคะ นี่ก็คือนะคะ อุปกรณ์สำหรับการทำคลิปของเจ๊ฟ้านะคะ เสียงไม่ดังเราก็มาใช้แบบนี้แหละ เพิ่มเสียงเพิ่มอะไรขึ้นมานะคะ ลองทดสอบดูแล้วสุดยอดจริงๆค่ะ